สวัสดีครับพ่อหมอธรรมครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ มื้อนี้ผมกับพาพี่น้อง FC ทุกท่านครับผมแล้วก็ท่านผู้ชม ครับผมท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมมา พบพ่อหมอธรรมครับผม
อา
ครับอยากให้พ่อหมอธรรมเว้าสู่ฟังเกี่ยวกับ นี่แหละตัวเลขตัวเบอร์ในวันที่ 1 มิถุนายนนี่แหละได้ตัวดีแล้วบอก
อืม อา เออได้อยู่
มือนั่น
ได้อยู่
ได้5 กับ 4เนาะเขียนซะก่อนเนาะ5 กับ 4เนาะ
อาๆๆๆเขียนไว้
ครับผม บ่เปลี่ยนแปลงตัวพ่อหมอธรรม
บ่ทันเปลี่ยนแปลง
ครับ
อา อา
ครับผม
อา
ตัวเดิมนี่คือได้5 กับ 4แล้วเนาะครับผมครับ
อืม อืม
ครับตัวเดิม
อันนี้ซะก่อนเดี๋ยว
เอาไว้สักก่อนเนาะครับผม
อืม
ครับ
ก่อนอื่นพ่อหมอธรรมก็ว่า
ครับ
สมกับเป็นพ่อหมอธรรมมันก็ต้องขึ้นธรรมะก่อน
ครับผมจักหน่อยใจเตือนเนาะครับผม
เออ เพื่อความเย็นใจเพื่อความสบายใจ โอ้ยมาเห็นบุญผลาจะแม่นบุญหลายเด้
ครับ
สมชื่อว่าบุญผลาอีหลี
ครับ
กับหลวงกับพ่อใหญ่98 เป็นกันเองคือจั่งพ่อกับแม่อยู่นำลูกนี่
ครับ ครับ ครับ
ให้ว่าพ่อหมอธรรมก็เกิดความสบายใจขึ้นหลาย
ครับผม
มันเป็นกันเองกันไหม
ครับผม
เป็นคือจั่งครอบครัวเดียวกันนี่
ครับ
รู้สึกว่าสบายนำธรรมะเจ้าของกับพ้องนั้น
ครับ
ธรรมะของพ่อหมอธรรมก็ไม่พุ่งไปทางเมตตาอย่างเดียว มันหลายข้ออยู่มาร่วมกันแล้วก็คือ ไม่เบียดเบียนกันนั่นแหละ
ครับ
ซ้ำข้อเดียวมาร่วมกันแล้วก็ซ้ำข้อเดียว แต่ว่าธรรมะข้อเดียวนี่เย็นทั่วโลกมนุษย์เลยเด้อ เย็นไปทั่วสรรพสัตว์ทั้งหลาย บ่ว่าอินพรหมยมยักษ์กันได้ผู้ใดนับถือก็แสดงว่าเย็นไปถึงนั่น เย็นแบบเย็นสบายใจได้แบบอยู่สบาย ใครอยากอยู่สบายปฏิบัติ ให้แบบพ่อหมอธรรม
ครับ
คือไม่เบียดเบียนกันด้วยทางกายและวาจาใจ
ครับ
แม้แต่คิดก็ไม่ทำ
ครับ
เป็นธรรมะที่ เจริญเดินไปสู่ความเจริญ แห่ง ทั้งร่างกายและสังขาร ทั้งร่างกายและจิตใจ
ครับ
มันจะมีความชุ่มเย็นความสบายใจไปในสังคมทุกหย่อมหญ้า
ครับ
นี่แหละ ธรรมของพ่อหมอธรรมก็คือกล่าวมาจังสี่
ครับ
แต่ว่ามาเห็นบุญผลานี่โอ้โหจะเป็นดีใจหลายไหม
ครับดีครับโอ้สาธุครับผม
ดีใจ มันเป็นกันเองคือจังครอบครัวเดียวกันนี่สบายใจนี่ก็ว่า
ครับผม
แม่นสิหลับก็สบายใจแม่นสิหลับแม่นสิตื่นขึ้นมาก็สบายใจ แม่นสินอนอยู่ก็สบายใจว่าดอก เพราะว่าเฮาเคยแผ่เมตตาไปทั่วโลก ทั่ว ประเทศไทยทั่วโลกอื่นก็ไป
ครับ
แผ่เมตตาไปเบิด8ทิศ10ทิศเท่าใดทิศก็แผ่ไปเบิดทั้งโลก2โลก3โลกพุ่นละ
ครับผม
บ่เว้นเด้ให้เบิด
ครับ
เฮาคือจังเข้าให้เขาที่แรกว่ามันให้แต่เขาบ่แม่น
ครับ
เจ้าของก็ได้คือกัน
ครับ
ได้ความสบายใจ ผู้ใดฮ้อนใจทุกข์ใจจริงหยังวนก็ว่ายบ่เป็นตาอยู่ เฮ็ดคือพ่อหมอธรรมนี่ข้อเดียวเท่านั้นหมู่เจ้าสบายใจเลย
ครับ
ไม่ต้องเบียดเบียนกันด้วยทางกายและวาจาใจพอแล้ว ถ้าจะอวยมาถึงอันเสี่ยงทายบ่
ครับ
การเสี่ยงทายนี่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
อืม
มันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาการไม่แน่นอนก็มีอยู่ ซ่อนเร้นอยู่ สิ่งที่แน่นอนที่สุด ไม่ต้องพูด <laughs> แล้วจะให้ FC นี่ ให้ได้ทุกคนทุกคนทุกคนแหละความตั้งใจของพ่อหมอธรรม
ครับ
จะให้ FC ร่ำรวยทุกคน ก่อนจะรวยมันต้องมีธรรมะ
ครับ
มีธรรมะแล้วสบายใจแล้ว
ครับ
ทำอะไรมันก็ถูกหมด
ครับ
ทำอะไรก็ไม่ผิด ถ้าสบายใจแล้วมีธรรมะแล้ว ทำอะไร ไม่ออกลู่ออกรอย แล้วสิ่งนั่นแหละคือความร่ำรวย
ครับ
พอถ้ำฝันว่า พ่อหมอธรรมฝันว่า น้ำท่วมหนองลำพุก
ครับ
นี่หนองอยู่ข้างวัดนี่ หนองใหญ่เด้74 ไร่
ครับ
บ่มันบอกเลขเนี่ย ความกว้างมันน่ะความวัดเป็นไร่น่ะ ไอ้74 ไร่
ครับ
แต่บัดนี้นั่น น้ำมันท่วมมันสิล้นคู
ครับ
น้ำใสใส พอมาทำหมูยางเลาะคูหนองไปว่าซั่น เห็นปลาตัวนึงเต้นด้องขึ้นมาทอดนิ้วก้อยนี่แหละเอาใส่กับคู่ถัง
ครับ
เต้นขึ้นมาอีกทอดนิ้วก้อยเอาใส่คู่ถัง เอ๊ แต่ว่าพอมาทำอธิษฐานดอกจักมันสิได้บ่ได้ดอกแต่ว่าหัง อธิษฐานสิบอก FC ให้ฟังซื่อ
ครับ
ปลานี่ก็ต้องตีเป็นแปดตีบางอย่างอื่นมันไปบ่ได้ดอก
ครับ
ตีไปบ่ได้ปลาต้องแปดอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าตัวน้อยๆสองตัวนี่ตีเป็นตัวน้อยก็แต่ว่าหนึ่งมันบ่ล่ะ
ครับ
สองตัวกับหนึ่งอีกเนี่ย พอมาทำก็เลยสิให้ว่าเลขหน้าเลขหลังนี่ล่ะบ่เป็นเลขหน้าก็สิเป็นเลขหลัง คันบ่เป็นเลขหน้าเลขหลังก็แสดงว่ามันบ่ถูก
ครับ
<laughs> สิให้บางสิเขียนบานเพราะเขียนเลยเขียนเลย
ครับ พ่อหมอธรรมเขียนเองก็ได้ครับผมครับลายมือพ่อหมอธรรมหลด
มาพอมาทำเขียน
ครับผม
ห่วย
ครับ
โอ้ผิดศีลบ่นี่
ครับ
มัน
เออ
กัดจังได๋ลืมข้าว
เป่าเอามันจังเมตตาพ่อหมอธรรม
ลืมข้าวลืมข้าว
อืม อืม เขียนตัวใหญ่ๆโลดพ่อหมอธรรม
เล ขหน้า
เลขหน้า
หลัง
เลขหน้าหลังครับ โอ้
เนี่ย
แม่นอีหลีตัวนี้เนาะ ปลาเป็นแปดเอายกให้ FC มึงครับผมยกให้ FC มึงมันครับ
นี่เด้อเลขหน้าเลขหลังเด้อเลขหน้าเลขหลังความว่าทำ
ครับผม แปดนี่มาจากป่า
ปลา
ครับผม
ตัวน้อยๆก็เป็นหนึ่งเนาะ
ครับ ตัวน้อยๆเป็นหนึ่ง ครับผม
มันตัวน้อยสองตัว
ตัวน้อยสองตัว
ก็เลยสิเป็นหนึ่ง
ตัวปลานี่เป็นหนึ่ง ครับผม
เพราะมันตัวน้อยเด้
ครับ
มันตัวน้อยสองตัวก็ตีเป็น11
ครับ
ก็เลยให้811
ครับ
เลขซื้อเลขหน้าเลขหลังเด้ FC ซื้อ
ครับ
ซื้อแล้วก็ให้พากันร่ำกันรวยเด้อ FC เอ้ย
ครับผม
ให้ถืกสู่คนสู่คนนั่นล่ะ
ครับผม
คันมันสิโชคสิหมาน
เว้าความฝันสู่ฟังใหม่นี่ ครับผม
ฝันว่าน้ำสิล้นหนองลำพุกมันน่ะ
ครับ
บาดนี้น้ำมันล้นแล้วล่ะ
ครับ
น้ำใสๆน้ำหนองลำพุกปลาเต้นดองกันมาตัวทอดนิ้วก้อยนี่
ครับ
ตัวหนึ่งเลยใส่คุกับใส่คุไว้
ครับ
คุอันนี้ละคุเอาเที่ยวไปเป็นบาทซุมื้อนี่ละ
ครับ
อันคุถังที่สิงเหลืองๆกันนะ
ครับ
คุสังฆทาน <laughs> บาดเต้นมาอีกเก็บซะอีกได้สองตัว
ครับ
ได้ปลาสองตัวตัวน้อยๆซ้ำนิ้วก้อยนี่
ครับ
เอ๊ะตัวน้อยๆจะเอาไปเฮ็ดจังได๋กินคิดอยู่ว่าเฮาอธิษฐานเอาเลขกูได้ละวะ
ครับ
มันก็สองตัวนี่ตัวน้อยๆก็ตีเป็นหนึ่งแล้วล่ะ
ครับ
ตัวน้อยๆอีกก็ตีเป็นหนึ่งอีกแล้วล่ะ
ครับ
ปลาก็แปดเนาะ
ครับ
ก็เลยตี811
811
นั่นละ
บาดนี้พอ811แล้วรับทราบแล้วที่มาอัน54เว้าอีกใหม่เนี่ย
54นี่แสดงว่าตัวนี้นั่งเห็นตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่ตองวดพุ่น
ครับผมแม่นผมเคย
นั่งเห็นตั้งแต่ตองวดพุ่น
ครับ
นั่งเห็น5กับ4
ครับ
4นี่มันตัวสีแดงๆเด้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าหามันบ่แดงแต่ว่าตัวเลขงามปานพิมพ์เอา
ครับ ครับ
บาดนี่เห็นตัวแดงๆที่แรกว่ามันอีหยังแดงจึงคืงเนาะอยู่ข้างหลังเลขหาว่าตั้งแต่ตองวดพุ่นเด้นี่ตองวดนะ
ครับ
อันนี้มันสิออกงวดนี้ละครับมันสิออก
ครับ
บาดนี่นั่นเบิ่งคักๆมันละเป็นคือจังเขาเผาเลขซี่แดงๆนี่ป่ะ
ครับ
เอ๊ะมันหยังนอแดงๆนี่วะเบิ่งคักเบิ่งมันนะมันเบยเบยออกเบยออกเนาะมันเป็นเลข4เบิ่งคักๆมันสีแดงๆโอ้มันเป็นเลข4ตัวนี้วะก็เลยพอทำกันแล้วว่าเรียก54 เด้ก็
ครับ ครับ คมชัดเลยงาม
มันเป็นเลขซ้ำพี่เหมาผู้เด้มันงาม
บาดนี้มันคนละสีแม่นบ่
แต่ว่าตัวหานี่เป็นสีดำดอก
ครับผม
แต่ว่าตัวเลข4มันเป็นสีแดง
ครับ
ส่วนตัวไหนมันสีถึงเท่านั้นล่ะ
ครับผมครับบ่หลายหางเนาะ
แต่ว่าเลขหน้าเลขหลังเอาตัวนี้
ครับ811กับ54
ผู้ใดมีเงินก็ไปเอาลอตเตอรี่ไว้ผู้ละใบ
ครับผม
ผู้ละใบสองใบเด้อตามที่กำลังเขามี
ครับผม
นั่นละ
ถือว่าชัดเจน
ตามที่กำลังเขามีเอา
ครับ
เอานี่ละนี่
ช่องบุญพลา
811นี่ละ
บุญ
เลขหน้าเลขหลังเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับ
โอ้ย จะแม่นบุญหลายเด้อ บุญผลามาให้โอกาสเนาะ
ครับผม แม่นตัว บ่มาเอาความฝันบ่ได้แล้ว ครับผม ครับ
แต่ว่านั่นว่าเนี่ย แต่ว่าเลขหน้าเลขหลังนี่อย่าลืมเอาดึงเอาไว้แน่คันมี
อันหน้าสามตัวของลอตเตอรี่ กับหลังสามตัวลอตเตอรี่
เออ นั่นละ นั่นละ
ที่ความหมายที่พ่อธรรมเว้าอยู่นี่
เออ นั่นละ เลขหน้า เลขหลัง
หน้าสามตัวของลอตเตอรี่ กับเลขหลังสามตัวของลอตเตอรี่
เออ
รางวัลที่ 1 เนาะ
นั่นละ
ครับผม
อันเลขหน้าเลขหลังเนี่ยมันสิเป็นมีสี่เทียเด้
ครับ
ทั้งหน้าสองเทีย ทั้งหลังสองเทีย มันสิเป็นสี่ชุด
เออ ครับผม
เออ นั่นละเลขหน้าเลขหลังเขารู้จักอยู่ดอกนะ
เออ ครับผม
เซียนมันรู้จักอยู่แล้วละ
เลขหน้าเลขหลัง
เออ เลขหน้าเลขหลังนี่
ครับผม
แต่ว่าอันเอาเนี่ยดึงไว้แน่คันพ้อนะ
เออ ครับผม
คันบ่พ้อก็แล้วไป
ครับผม
คันพ้อดึงเอาแน่
ถือว่าพาพี่น้องมาพูดคุยกับพ่อหมอธรรมครับผม พ่อหมอธรรมก็เว้าดีๆ ครับพี่น้อง ครับ ทางช่องก็จะลงจากคลิปแล้วเด้พี่น้องครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อ สำหรับท่านที่ชื่นชอบครับผม ตัวเลขทุกตัวเลข ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทาง แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ หรือว่าจะเอาไปเสี่ยงทาย เขียนไว้เสี่ยงใต้หมอนมันสิเข้ากันบ่นอกับความฝันเจ้าของเนาะพี่น้อง ครับผม
ท้ายนี้ก็ขอให้เอฟซีมีเงินแสนเงินล้านสุผู้สุคนเด้อ
ครับผม
ให้มีอายุวรรณะสุขะพละ ให้กินอิ่มนอนหลับ
ครับ
กินแซ่บนอนหลับสบายใจเด้อ มีความสบายใจ
ครับ
อย่าลืมพ่อหมอธรรมบอกได้ล่ะ
ครับผม ครับผม อ้าว ครับผม
รักษาให้ดี
ครับผม ครับ ขอบคุณพ่อหมอธรรมหลายๆ ครับผม
ครับ ขอบคุณ
ครับ ครับ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม ครับ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับทุกท่าน
<laughs>